ไม่รอดนะครับรรทผู้การทางหลวงสั่งสี่ตำรวจให้ออกจากราชการไว้ก่อนหลังโดนหมายจับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านะครับตามที่เราทราบข่าวนะครับว่าตำรวจที่ออกหมายจับทั้งหมดหกคนนะครับก็มีสองคนนะครับที่นะครับทางต้นสังกัดให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับก็ผู้การทางหลวงก็สั่งอีกสี่ตำรวจนะครับที่โดนหมายจับเนี่ยให้ออกจากราชการไว้ก่อนเหมือนกันอันนี้แหละคือสิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุดและประชาสิ่งที่ประชาชนอยากให้ทำมากที่สุดก็คือว่าถ้ามีคดีนะครับที่มันชัดเจนแบบนี้นะครับแล้วมีหมายจับแล้วก็มีการควบคุมตัวเนี่ยต้องให้ออกจากราชการไว้ก่อนไม่ใช่แค่ย้ายอย่างเดียวนะครับไม่รอดนะครับรรทนะครับผู้การทางหลวงสั่งสี่ตำรวจให้ออกจากราชการไว้ก่อนหลังโดนหมายจับนะครับไม่รอดนะครับรรทนะครับผู้การทางหลวงเนี่ยสั่งสี่ตำรวจให้ออกจากออกจากราชการไว้ก่อนครับหลังโดนหมายจับนะครับคดีช่วยเหลือผู้ต้องหาคดียิงสารวัตรแบงค์ เมื่อวันที่สิบกันยายนสองห้าหกนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากแนวทางการสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองนครปฐมพบหลักฐานสำคัญหลายอย่างนะครับมีตำรวจหกนายเนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำลายพยานหลักฐานและช่วยเหลือผู้ต้องหาครับก่อเหตุยิงพันตำรวจโทนะครับศิวกรสายบัวสวสรหนึ่งกกนะครับสองนะครับบกทรเสียชีวิตและนะครับให้ได้รับการหลบหนีนะครับโดยในจำนวนนี้มีตำรวจในสังกัดนะครับบกทรเนี่ยนะครับร่วมด้วยจำนวนทั้งหมดสี่นายประกอบด้วยร้อยตำรวจโทประสานนะครับรอดผลรองสารวัตรสทรหนึ่งกกสองนะครับบกทรนะครับร้อยตำรวจเอกนะครับณรงศักดิ์นะครับแตงอำไพรองนะครับสารวัตรสทรหนึ่งกกสองนะครับบกทรร้อยตำรวจเอกณัฐพลนาคกรนะครับรองสารวัตรนะครับสทรหนึ่งกกสองบกทรนะครับร้อยตำรวจตรีสรรเสริญศรีสวัสดิ์นะครับรองสารวัตรนะครับสทรหนึ่งกกสองบกทรด้วยเหตุนี้ในฐานะผู้บังคับบัญชา ทางพลตำรวจตรีจรุลเกียรติปานแก้วนะครับรรทผบกทรจึงลงนามในคำสั่งให้ตำรวจทั้งสี่นายออกจากราชการเอาไว้ก่อนโดยไม่มีกำหนดเพื่อรอฟังผลการสืบสวนสอบสวนพิจารณาทางวินัยซึ่งมีผลบังคับตั้งแต่วันที่เก้ากันยายนเป็นต้นไปนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก็แน่นอนครับว่าตำรวจทั้งหกนายนะครับที่โดนหมายจับและก็มีการจับกุมตอนนี้นะครับก็ค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับและที่สำคัญตอนนี้นะครับก็ ทั้งหน่วยงานนะครับต้นสังกัดทั้งหมดเนี่ยครับได้สั่งให้นะครับออกจากราชการเอาไว้ก่อนนะครับออกจากราชการเอาไว้ก่อนซึ่งแน่นอนครับตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่บอกได้เลยครับว่านะเป็นสิ่งที่ประชาชนอยากให้ทำเป็นอย่างมากนะครับก็ตำรวจเองนะครับก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าจะนะครับกระทำการอย่างตรงไปตรงมานะครับในการให้ออกจากราชการก็ต้องติดตามนะครับว่าคดีนี้จะเป็นยังไงต่อมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ แถลงนโยบายรัฐบาลเศรษฐาแนะดูตัวอย่างจากนะครับยิ่งรักษณ์และทักษิณนะครับ ประชาธิปัตย์เนี่ยติงคำแถลงการรัฐบาลเศรษฐาต่ำฝ่ามาตรฐานเดิมนะครับแนะนายกรัฐมนตรีควรชี้แจงให้ชัดในสภานะครับสี่ประเด็นสำคัญ สี่ประเด็นที่นายองอาจนะครับคล้ามไพบูลย์นะครับรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เห็นว่ารัฐบาลเศรษฐาเนี่ยควรจะชี้แจงคำแถลงนโยบายให้เช็ดให้ชัดนะครับในสภาประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับนโยบายนะครับส่วนมากอ่านโยบายส่วนมากเนี่ยยังขาดเป้าหมายไม่มีตัวชี้วัดที่ชัดเจนที่พอจะทำให้เห็นความสำเร็จของนโยบายนะครับไม่มีนโยบายที่เคยประกาศหาเสียงไว้หลายเรื่องนะครับบางอย่างเนี่ยก็คลุมเครือจนไม่เห็นทิศทางที่แน่ชัดว่าจะทำอย่างไร นโยบายหลายเรื่องตอนหาเสียงบอกว่าจะลงมือทำในทันทีที่เป็นรัฐบาลแต่ไม่มีปรากฏในนโยบายว่าจะทำทันที รายละเอียดของแผนปฏิบัติการที่ที่พอทำให้มั่นใจได้ว่าจะนำนโยบายไปทำให้เกิดผลได้ไม่ได้ปล่อยให้รัฐมนตรีชี้แจงจนสับสนโอลหม่านก่อให้เกิดความไม่มั่นใจว่าจะทำได้ การแถลงนโยบายของรัฐบาลเศรษฐาในวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง กันยานี้คือสัญญาประชาคมครับเข็มทิศในการทำงานตลอดระยะเวลา สี่ ปีนับต่อจากนี้โดยมีพื้นฐานมาจากนโยบายสาธารณะนะครับที่พรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคที่เคยนำเสนอนโยบายหาเสียงนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้ง เมื่อพิจารณาร่างคำแถลงนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่จะนำมาเสนอสมาชิกรัฐสภาในวันประชุมสภาแล้วเห็นว่ารัฐบาลเพื่อไทยชุดนี้นะครับซึ่งมีนะครับมาจากนะครับของพรรคไทยรักไทยมีมาตรฐานการทำนโยบายต่ำกว่าเดิมต่ำกว่าสมัยนะครับคุณทักษิณและสมัยคุณยิ่งรักษณ์ในสมัยคุณทักษิณนะครับรายนโยบายมีความชัดเจนเช่นสามสิบบาทรักษาทุกโรคแม้แต่สมัยยิ่งรักษณ์ก็ยังพูดชัดในหนึ่งปีจะมีนโยบายอะไรที่ทำบ้างแต่นโยบายของรัฐบาลนี้จะแบ่งเป็นนโยบายระยะสั้นนโยบายระยะยาวไม่รู้ว่าสั้นยาวกี่ปีกี่เดือนกี่วัน นายกรัฐมนตรีจึงควรชี้แจงในสภาเพื่อความชัดเจนก่อนที่จะนำนโยบายไปปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นการแถลงนโยบายของรัฐบาลจึงควรทำให้ประชาชนนะครับเห็นเป้าหมายและแผนการปฏิบัตินะครับการเบื้องต้นที่พอจะทำให้ประชาชนคาดหวังได้ว่ารัฐบาลเศรษฐาจะทำนโยบายให้สำเร็จได้แบบไหนอย่างไรบ้างก็ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้นะครับ ทั้งฝ่ายค้านเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนะครับและฝ่ายค้านเนี่ยที่ได้เอกสารในการแถลงนโยบายของรัฐบาลนะครับเอาไปอ่านนะครับแต่ละคนก็มีคำถามแล้วก็แต่ละคนก็มีคำพูดที่ออกมานะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ในคำแถลงออกมาแต่ที่แน่แน่แน่นอนก็คือว่าประชาชนเองเนี่ยก็รู้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับจากข่าวเท่านั้นนะครับแต่คำแถลงการเนี่ยนะครับประชาชนยังไม่เห็นก็ต้องรอวันแถลงการก็คือวันที่สิบเอ็ดกับสิบสองเนี่ยในการแถลงนโยบายแต่อย่างที่บอกว่าในการแถลงนโยบายเป็นคำพูดเป็นคำพูดเนี่ยมันไม่ได้มีเอกสารที่ชัดเจนแบบเนี้ยไม่ได้อยู่ในเอกสารที่ชัดเจนเนี่ยมันจะดิ้นได้มันจะพลิกได้มันจะนี่ได้หรือเปล่าเพราะก็อย่างที่เราทราบกันอยู่ว่านะครับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูด เคยพูดอะไรไว้แล้วก็ไม่ทำตามคำพูดตามที่เราได้สัมผัสมาตามที่เราได้เห็นมาจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาตอนที่นะครับมีการหาเสียงช่วงเลือกตั้งนะครับ คนที่ชื่อนะครับเศรษฐาทวีสินก่อนไปเป็นนายเป็นนายกเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็ได้ไปนะครับปราศัยไปแคนดิเดตไป พูดปราศัยบนเวทีนะครับไป แสดงวิสัยทัศน์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ จากคำพูดหลายๆคำพูดหลายๆอย่างสุดท้ายแล้วนะครับนายกพอได้เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็ไม่ได้ทำตามคำพูดตอนที่พูดหาเสียงเอาไว้อย่างหนึ่งตอนเป็น ไปดีเบตนะครับก็พูดเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับ แต่พอเป็นนายกแล้วกลับพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับตลบตะแลงกลับไปกลับมาในในคำพูดของตัวเองซึ่งแน่นอนครับก็เท่ากับวันนี้นายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูด ไม่รักษาคำพูดและไม่ทำตามคำพูดของตัวเองซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับจากคำแถลงถ้าฟังจาก ทั้ง ฝ่ายค้านที่เอาข้อมูลของการแถลงออกมาเนี่ยเป็นเอกสารเนี่ยมันไม่ชัดเจนมันยังคลุมเครือมันยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนแน่นอนครับว่าถ้าวันนี้แถลงเป็นคำพูดอยู่ในสภาก็คงจะทำอะไรไม่ได้เพราะเป็นเอกสารก็ยังไม่ทำก็อย่างที่บอกว่านายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูดของตัวเองมาก่อนก็ต้องรอดูนะครับว่าวันที่สิบเอ็ดและสิบสองนี้นะครับการแถลงนโยบายของรัฐบาลจะชัดเจนแล้วให้ประชาชนเชื่อมั่นได้หรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ ร่มธรรมนะครับจี้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำแนะแปดข้อให้เกษตรกรไทยครับก็ต้องบอกตอนนี้นะครับก็มีหลายๆคนนะครับก็อยากจะแนะนำรัฐบาลนะครับแล้วก็สะท้อนปัญหาต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกสสเองเนี่ยนะครับก็ลงในพื้นที่แล้วไปพบปะประชาชนในภาคส่วนต่างๆก็ มีอะไรก็เอามาสะท้อนให้กับรัฐบาลเพื่อให้รัฐบาลนำไปแก้ไขปรับปรุงนะครับให้พี่น้องประชาชนได้แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ร่มธรรมนะครับจี้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหานะครับราคาสินค้าเกษตรตกต่ำแนะแปดข้อให้เกษตรกรไทยหลุดพ้นจากความยากจนเร่งหาตลาดรองรับลดต้นทุนของการผลิตนะครับเดินหน้าประกันราคานะภัยพืชผลหรืออ่า เดินหน้าประกันราคาภัยพืชผลช่วยเหลือเกษตรกรเมื่อวันที่สิบกันยายนสองห้าหกนายร่มธรรมขำนุรักษ์สสพัทลุงของพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงปัญหาความเดือดร้อนนะครับของเกษตรกรว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่ตนได้รับมาจากประชาชนในพื้นที่ก็คือ ปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำเช่นราคายางพาราปาล์มข้าวและข้าวโพดตลอดจนปัญหานะครับราคาพืชผักผลไม้และสินค้าเกษตรอื่นๆที่ตกต่ำเช่นกุ้งและอาหารทะเลอีกทั้งยังต้องกับเผชิญกับปัญหาของต้นทุนการผลิตเช่นราคาปุ๋ย น้ำมันเชื้อเพลิงยาผาบศัตรูพืชนะครับที่สูงขึ้นทุกๆปีนะครับประกอบปัญหาเรื้อรังเนื่องจากการขาดแคลนที่ดินทำมาหากินการครอบครองที่ดินอย่างไม่มีนะครับกรรมสิทธิ์หรือการเช่าที่ดินทำการเกษตรซึ่งเป็นการเพิ่มต้นทุนของการผลิตที่สูงขึ้นโดยส่วนหนึ่งของปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นผลงานมาจากปัญหาด้านนะครับคุณภาพและปริมาณผลิตผลทางการเกษตร ด้านเศรษฐกิจด้านความต้องการของตลาดโลกและกลไกของตลาดที่มีเรื่องนะครับของปัจจัยจากต่างประเทศซึ่งมีเทคโนโลยีด้านการเกษตรในการนะครับเพิ่มคุณภาพและปริมาณผลผลิตที่เหนือกว่าประเทศไทยมากฝ่านะครับ ประเทศไทยมากมาเป็นคู่แข่งทางการค้า นายร่มธรรมได้กล่าวต่ออีกว่านอกจากนี้นะครับเกษตรกรยังต้องเผชิญกับปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมและนะครับเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่จะส่งผลกระทบต่อปริมาณน้ำและคุณภาพของผลผลิตที่จะออกสู่ตลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับขณะนี้และประเทศไทยกำลังเผชิญกับเหตุการณ์เอลนีโญนะครับซึ่งส่งผลให้นะครับเกิดภาวะฝนน้อยฝนทิ้งช่วงน้ำแล้งและอากาศร้อนขึ้นประเทศไทยเป็นประเทศที่มีนะครับการผลิตและส่งออกสินค้าทางการเกษตรและอาหารที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกเรียกได้เรียกว่านะครับเป็นครัวโลกประชากรของไทยร้อยละสี่สิบอยู่ในภาคของเกษตร อยู่ในภาคของการเกษตรแต่เกษตรกรไทยกำลังเผชิญกับปัญหาที่ถาโถม และท้าทายเป็นอย่างมากทำให้เกษตรกรส่วนหนึ่งนะครับตกอยู่ในสภาพอ่อนแอส่งผลกระทบต่อรายได้และนะครับสร้างปัญหาอื่นๆตามมาเช่นปัญหาหนี้สินครอบครัวยาเสพติดและคุณภาพชีวิตจึงต้องพึ่งความช่วยเหลือจากภาครัฐในด้านต่างๆนายร่มธรรมกล่าวต่อว่าดังนั้นจึงขอให้นะครับ นายร่มธรรมกล่าวต่อว่าดังนั้นจึงขอให้ข้อแนะนำและข้อเสนอแนะไปยังรัฐบาลเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างเร่งด่วนโดยให้เกษตรกรไทยหลุดพ้นจากความยากจนดังนี้ข้อที่หนึ่งสำหรับปัญหาสินค้าทางด้านการเกษตรตกต่ำขอให้รัฐบาลได้ดำเนินการช่วยเหลือด้านรายได้นะครับและสวัสดิการแก่เกษตรกรเช่นประกันนะครับการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรในยามที่ราคาพืชผลเกษตรตกต่ำหรือน้อยฝ่าราคาขั้นต่ำที่รัฐบาลกำหนดทั้งข้าวน้ำมันนะครับ ทั้งข้าวมันยางปาล์มข้าวโพดเพื่อให้เกษตรกรสามารถยังชีพอยู่ได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีเช่นรัฐบาลที่ผ่านมาก็ได้ดำเนินการและประสบความสำเร็จในการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางและสวนปาล์ม สอง ด้านปัญหาราคานะครับต้นทุนของการผลิตที่สูงขึ้นสำหรับราคาปุ๋ยเคมีนั้นทางกระทรวงพาณิชย์ควรมีการที่จะควบคุมและปรับราคาปุ๋ยให้ลดลงเพื่อช่วยเกษตรกรในระยะเร่งด่วนและในระยะยาวเกษตรกรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะสนับสนุนให้ใช้ปุ๋ยที่เหมาะสมพัฒนาอุตสาหกรรมปุ๋ยเคมีโดยเฉพาะปุ๋ยโฟเทโฟเทสนะครับที่ไทยมีศักยภาพในการผลิตนะครับร่วมกับการส่งเสริมนะครับกลุ่มผลิตปุ๋ยนะครับเพื่อการผลิตปุ๋ยใช้เองนะครับผลิตปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยชีวภาพให้เพียงพอไปจนถึงการส่งเสริมการผลิตปุ๋ยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สาม ด้านปัญหานะครับผลผลิตล้นตลาดขอให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งจัดหานะครับตลาดมารองรับไว้ก่อนล่วงหน้าและให้ความสำคัญกับการกระจายผลผลิตไปสู่นะครับภาคต่างๆอื่นๆเช่นมังคุดลองกองจากภาคใต้ไปสู่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกทั้งนะครับยังควรสนับสนุนการบริโภคผลผลิตนะครับทางการเกษตรในไทยสนับสนุนการแปรรูปผลผลิตนะครับให้มากยิ่งขึ้น สี่ ด้านหนี้สินของเกษตรกรขอให้รัฐบาลได้พิจารณามาตรการช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับเกษตรกรเพื่อลดภาระเกษตรกรนะครับเฉพาะหน้าในช่วงที่เศรษฐกิจและราคาพืชผลทางการเกษตรนั้นตกต่ำนะครับเช่นตอนนี้ พร้อมกับต้องเร่งเพิ่มนะครับรายได้ให้กับเกษตรกรควบคู่ไปเพื่อหลุดพ้นจากกับดักหนี้ ห้า นะครับด้านการพัฒนาเกษตรกรขอให้รัฐบาลพัฒนาทักษะความรู้ให้กับเกษตรกรการพัฒนาการผลิตที่มีคุณภาพนะครับการแปรรูปการเพิ่มคุณค่าสินค้าการบริหารการประกอบการและการเงินและการวิเคราะห์ต้นทุนไปจนถึงการพัฒนาให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงและสามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับตลาดสินค้าทั้งระดับภายในและภายนอกประเทศนะครับอีกทั้งยังควรที่จะส่งเสริมและให้ความรู้เกษตรกรเกี่ยวกับการทำเกษตรผสมผสานที่หลากหลายเพื่อเพิ่มรายได้เสริมและลดความเสี่ยงต่อการพึ่งพาผลผลิตเพียงชนิดเดียว หก ด้านปัญหาโครงสร้างของพื้นฐานขอให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาระบบโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับทางด้านเกษตรกรรมเช่นระบบการขนส่งนะครับออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำมาหากินและเร่งสร้างระบบน้ำและชลประทานที่มีประสิทธิภาพซึ่งปัญหาเหล่านี้เกษตรกรประสบอยู่ทั่วประเทศ เจ็ดนะครับขอให้รัฐบาลได้ส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกรพัฒนาการบริหารจัดการของกลุ่มและเครือข่ายเกษตรกรนะครับสหกรณ์การเกษตรและวิสาหกิจชุมชนให้มีความเข้มแข็งซึ่งการรวมกลุ่มของเกษตรกรจะเป็นพลังต่อรองเป็นศูนย์รวมของการช่วยเหลือถ่ายทอดความรู้ส่งเสริมกลุ่มให้มีการบริหารจัดการทั้งในด้านเงินทุนวัตถุดิบและเครื่องจักรการลดต้นทุนการผลิตการจัดจำหน่ายและการจัดหาตลาดรองรับและช่วยให้มีการผลิตสินค้าและบริการใหม่ๆได้อย่างยั่งยืนเช่นการสนับสนุนเงินทุนให้กลุ่มประมงท้องถิ่นและการสนับสนุนเกษตรแปลงใหญ่เป็นต้น และแปดนะครับขอให้รัฐบาลได้ดำเนินการโครงการการประกันภัยพืชผลเป็นโครงการที่รัฐจะต้องส่งเสริมนะครับอย่างต่อเนื่องเนื่องจากเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้การบริหารความเสี่ยงทางการเงินของเกษตรกรไทยโดยเป็นการถ่ายโอนนะครับความเสี่ยงของเกษตรกรไปยังผู้รับประกันภัยซึ่งในระยะยาวยังสามารถช่วยลดนะครับความกดดันต่อภาระงบประมาณของรัฐได้อีกด้วย ผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศคาดหวังอย่างยิ่งนะครับว่ารัฐบาลชุดใหม่จะแก้ปัญหา ราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำอย่างเร่งด่วนเพราะหากเราเปรียบเทียบว่าประเทศไทยเป็นครัวของโลกขณะนี้นะครับครัวแห่งนี้ก็ตกอยู่ในสภาพที่อ่อนแอและขาดแคลนเต็มทีและหากเราเปรียบเทียบราคาเกษตรกรไทยว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติกระดูกสันหลังนี้ก็กำลังนะครับผุกร่อนรอการรักษาและช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนผมหวังว่าความเดือดร้อนเหล่านี้จะได้รับการพิจารณาแก้ไขจากรัฐบาลนะครับซึ่งการสร้างความมั่นคงด้านรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกร เพื่อชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนนะครับทั้งประเทศต่อไปนายร่มธรรมกล่าวนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้คือปัญหาต่างๆนะครับที่นะครับสสเองนะครับที่ หน่วยงานราชการนะครับที่ไป เก็บรวบรวมจากประชาชนมา การแก้ปัญหาทุกอย่างมันต้องแก้ที่โครงสร้างหลักและแก้ที่ปัญหาใหญ่ก็ต้องก็อย่างที่บอกว่าวันนี้มีอะไรอย่างแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมบอกเลยว่าถ้าแก้ได้ทุกอย่างมันจะสามารถไปได้อย่างนั้นนั่นก็คือแก้เรื่องของทุนผูกขาดต่างๆให้ออกไปนะครับให้นะครับ เกษตรกรหรือประชาชนเนี่ยกระจายรายได้และสามารถทำอะไรได้ได้หลายอย่างอย่างที่บอกว่าผักผลไม้อย่างเงี้ยเรื่องของการสุราเสรีนะครับอันเนี้ยต้องบอกเลยว่าเลยเรื่องผลไม้ผักอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสุราเสรีได้เนี่ยนะครับบอกได้เลยครับว่ามันจะต้องมีการทำการวิจัยเรื่องของ ผลไม้ตามฤดูกาลเนี่ยที่มันล้นตลาดอยู่ตอนนี้นะครับเอามาแปรรูปเอามาแปรรูปแล้วถ้าสามารถส่งออกไปได้อย่างต่างประเทศได้โอ้โหยิ่งมหาศาลก็ต้องรอดูนะครับว่านะครับ รัฐบาลเองจะเห็นความสำคัญตรงนี้หรือเปล่านะครับและทำให้เกษตรกรนะครับสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้หรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับผลงานของรัฐบาลชุดนี้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ เปิดข้อหาหมายจับหกตำรวจนะครับเอี่ยวช่วยกำนันนกสั่งฆ่าสารวัตรนะครับคุกสูงสุดถึงสิบปีก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคดีนี้ก็เป็นคดีที่สะเทือนฝันและคดีที่ประชาชนกำลังจับจ้องจับตานะครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องล่าสุดเนี่ยก็มีการออกหมายจับหกตำรวจแล้วที่สำคัญก็คือได้ให้ออกจากราชการทั้งหกคนนะครับเป็นสิ่งที่ประชาชนบอกได้เลยครับว่าต้องแบบนี้ครับต้องแบบนี้ถ้ามีหมายจับของเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจโดนหมายจับเมื่อไหร่ก็ขอให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนแล้วถ้าไม่ผิดยังไงก็ค่อยกลับมารับราชการใหม่นะครับเพื่อนะครับจะได้ชัดเจนโปร่งใสว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจะทำงานตรงไปตรงมาไม่ช่วยพวกพ้องซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับอีกประเด็นหนึ่งของเรื่องนี้นะครับไม่ใช่แค่ว่าต้องหาตัวคนที่นะครับขบวนการที่ทำการสั่งฆ่าสารวัตรนะครับเพราะอะไรครับเพราะมันต้องไปดูว่าตำรวจทั้งหมดที่อยู่ใน งานเลี้ยงวันนั้นนะครับเข้าไปพัวพันกับธุรกิจอะไรที่ผิดกฎหมายหรือเปล่าธุรกิจสีดำหรือเปล่าธุรกิจสีเทาหรือเปล่าหรือไปช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้มีอิทธิพลในการกระทำผิดกฎหมายหรือเปล่าต้องมีตรงนี้ด้วยนะครับล่าสุดนี้นะครับก็มีการเปิดข้อหานะครับหมายจับหกตำรวจเอี่ยวช่วยกำนันนกนะครับสั่งฆ่าสารวัตรคุกนะครับสูงสุดถึงสิบปี เปิดข้อหานะครับหมายจับหกตำรวจเอี่ยวช่วยกำนันนกสั่งฆ่าสารวัตรนะครับคุกสูงสุดถึงสิบปีพร้อมถูกต้นสังกัดสั่งให้ออกจากราชการเอาไว้ด้วยนะครับจากกรณีพันตำรวจโท พันตำรวจตรีนะครับศิวกรสายบัวหรือสารวัตรแบงค์นะครับตำรวจทางหลวงถูกยิงเสียชีวิตในงานเลี้ยงนะครับบ้านกำนันนกก่อนที่กำนันจะเข้ามอบตัวส่วนนายหน่องมือปืนถูกวิสามัญจนเสียชีวิตจากนั้นนะครับพลตำรวจเอกเนี่ยสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรเรียกตำรวจทั้งยี่สิบห้านายที่อยู่ในงานเลี้ยงมาสอบปากคำจนสามารถแยกได้ว่าใครช่วยเหลือทำลายหลักฐานและใครเป็นคนพาคนร้ายหนีจากนั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานได้เดินทางมาร่วมประชุมกับชุดคลี่คลายคดีกระทั่งออกหมายจับหกนายตำรวจที่มีเอี่ยวกับคดีนี้และนำไปสู่การจับกุมตำรวจทั้งหกนายสำหรับความคืบหน้าวันที่สิบกันยายนสองห้าหกผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลจังหวัดนครปฐมเนี่ยได้ออกหมายจับตำรวจทั้งหกนายประกอบไปด้วย หนึ่ง พันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์นะครับสมสุขนะครับตำแหน่งสวสารวัตรนะครับสสสภกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครอายุห้าสิบสองปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนครปฐมที่จอจาน สี่เจ็ดหกทับสองห้าหก ลงวันที่เก้ากันยายนสองห้าหกข้อหาเป็นเจ้าพนักงานละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่เพราะไอ้เพื่อช่วยไม่ให้ผู้อื่นได้รับโทษร่วมกันทำลายซ่อนเร้นร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำความผิด สอง ร้อยตำรวจโทประสานนะครับรอดผลตำแหน่งรองสารวัตรสทรหนึ่งกกสองนะครับบกทรอายุห้าสิบแปดปีนะครับผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนครปฐมที่จอจาน สี่แปดศูนย์ทับสองห้าหกหกนะครับลงวันที่เก้ากันยายนสองห้าหกข้อหาเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยไม่ให้ผู้อื่นได้รับโทษร่วมกันทำลายซ่อนเร้นร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำความผิด สาม ร้อยตำรวจตรีนิมิตสฤษกุลนะครับตำแหน่งรองสารวัตรนะครับจราจรสภ.เมืองนครปฐมอายุห้าสิบเจ็ดปีผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับศาลจังหวัดนครปฐมที่จอจาน สี่เจ็ดแปดทับสองห้าหกหก ลงวันที่เก้ากันยายนหกหกนะครับข้อหาเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยไม่ให้ผู้อื่นได้รับโทษร่วมกันทำลายซ่อนเร้นร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำความผิด สี่ ร้อยตำรวจเอกณรงค์ศักดิ์ณรงค์ศักดิ์นะครับแตงอำไพตำแหน่งรองสารวัตรสทรหนึ่งกกสองบกทรนะครับอายุห้าสิบแปดปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนครปฐมที่จอจาน สี่เจ็ดเจ็ดทับสองห้าหกหก ลงวันที่เก้ากันยายนสองห้าหกข้อหาเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยไม่ให้ผู้อื่นได้รับโทษร่วมกันทำลายซ่อนเร้นร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำความผิด ห้า ร้อยตำรวจเอกณัฐพลนากรตำแหน่งรองสารวัตรสทรหนึ่งกกสองบกทรอายุห้าสิบเก้าปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนครปฐมที่จอจาน สี่ สี่เจ็ดเก้า นะครับทับสองห้าหกหกลงวันที่เก้ากันยายนสองห้าหกหกข้อหาเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยไม่ให้ผู้อื่นได้รับโทษร่วมกันทำลายซ่อนเร้นร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำความผิด หกนะครับร้อยตำรวจตรี สรรเสริญนะครับศรีสวัสดิ์ตำแหน่งรองสารวัตรสทรหนึ่งกกสองนะครับบกทรอายุห้าสิบห้าปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนครปฐมที่นะครับจอจานสี่แปดหนึ่งทับสองห้าหกลงวันที่เก้ากันยายนนะครับ สองห้าหกหกนะครับ ข้อหาเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยนะครับไม่ให้ผู้อื่นได้รับโทษร่วมกันทำลายซ่อนเร้นร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำความผิดสำหรับอัตราโทษสูงสุดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปีปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับมาตราหนึ่งแปดสี่ร่วมกันทำลายซ่อนเร้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับมาตราหนึ่งแปดเก้า ร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับทั้งหกคนเนี่ยได้โดนให้ออกจากราชการไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีโทษก็ต้องรอดูนะครับว่าคดีนี้ มีคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องเท่าไหร่และที่สำคัญย้ำนะครับว่าวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ต้องไขตรงนี้ให้ได้ด้วยว่าตำรวจนะครับยี่สิบนายที่เข้าไปกินเลี้ยงนะครับที่บ้านของกำนันนกเนี่ยนะครับมีผลประโยชน์อะไรเกี่ยวข้องหรือเปล่ามีการช่วยเรื่องของธุรกิจที่ผิดกฎหมายหรือเปล่ามีการช่วยเรื่องธุรกิจสีเทาสีเทาหรือเปล่ามีการอำนวยความสะดวกในการกระทำผิดกฎหมายหรือเปล่าเพราะว่าตามข้อมูลข่าวที่ออกมาเนี่ยว่า กำนันนกเนี่ย ได้มีเชิญตำรวจเหล่านี้ไปกินเลี้ยงที่บ้านเนี่ยนะครับเกือบทุกเดือนเอ๊ะการที่ต้องไปกินเลี้ยงที่บ้านเกือบทุกเดือนมันจำเป็นขนาดนั้นเหรอ แล้วจากดูจากภาพทั้งหมดเนี่ยนะครับตำรวจที่เข้าไปที่บ้านกำนันนกเนี่ยนะครับจะนะครับ ก้มหัวให้กำนันนกยอมสยบนะครับหรือทำที่กำนันนกต้องการทำที่ตามที่กำนันนกทุกอย่างเพราะฉะนั้นวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับต้องทำงานรับใช้ประเทศชาติรับใช้ประชาชนไม่ได้ไปทำงานรับใช้ผู้มีอิทธิพลไม่ได้ไปรับเงินผู้มีอิทธิพลไม่ได้ไปช่วยเหลือสนับสนุนให้ผู้มีที่มีอิทธิพลทำผิดกฎหมายฝากเอาไว้นะครับว่าเรื่องนี้ประชาชนติดตามอยู่มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ